สวัสดีครับ วันนี้ เรามาพบกับรถที่ ไม่ต้องตกแต่งอะไรเลยก็สวยได้ครับนะสำหรับในเกรดรุ่นของ Prerunner Mid Gear Auto นะครับผมคันนี้จะเป็นในส่วนของสีขาวนะครับ ราคาเดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านบนนะครับ ทั้ง สาม รุ่นก็คือมีรุ่น Entry รุ่น Mid แล้วก็รุ่น High นะครับ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงรุ่น Mid เนี่ยเป็นรุ่นยอดนิยมของเราที่เราทำ แล้วก็ขายกับลูกค้านะครับ ที่โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานถึง แปดสิบสี่ งวดนะครับ ดาว ยี่สิบ ยี่สิบห้า ถ้าเราเป็นรถในสต็อกของเรานะครับ หรือรถที่เรามีแคมเปญพิเศษ เราสามารถจัดให้กับลูกค้าแบบนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail ของรถรุ่นนี้ก่อนว่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ที่เกริ่นไปตั้งแต่แรกเลยครับว่า ทำไม ถึงถึงต้องซื้อรุ่น Mid นะครับ ด้วยฟังก์ชันต่างๆที่มากับรถสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ครบครันนะครับ แถมต้องบอกอย่างนี้ว่า ถ้าคุณซื้อกับเราเนี่ยนะครับ แคมเปญโปรโมชั่นเหมือนซื้อสด อ่าซื้อสดยังไง ราคารถตั้งหารด้วยนะครับ ที่คุณดาวขึ้นมานะครับ แล้วก็จะได้ยอดจัด แต่เอายอดจัดไปหารค่างวดเลยนะครับ สิ่งนี้สำคัญนะครับ เอายอดจัดหารค่างวด คุณจะได้เลยว่าตกงวดเท่าไหร่นะครับสำหรับการซื้อรถของที่นครธนของเรานะครับ ส่วนวันนี้เราจะมารีวิว รถในเกรดรุ่น Mid ที่บอกว่าออปชั่นมาตรฐานครบอยู่แล้วนะครับ โดยไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเลยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ รถคันนี้เราจะติดตั้งให้ลูกค้า เลยนะครับ ก็มีประกันภัยมีฟิล์มนะครับกันศาสตร์ต่างๆนะครับ ถ้าลูกค้าเข้ากลุ่มแคมเปญซัพพลายเออร์นะครับ บวกเพิ่มอีก สามหมื่น บาทครับสำหรับรถรุ่นนี้นะ รุ่นนี้เลยนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ลูกค้า ได้อะไรนะครับ และได้ความคุ้มค่าแบบไหนนะครับ จากไฟหน้าเนี่ยเห็นไหมครับนี่ จากโรงงานมาเพียวๆเลยครับ ในเกรดรุ่นของ Mid นะครับออโต้เนี่ยจะได้ไฟหน้าที่เป็นแบบ แอล อี ดี เห็นไหมสีขาว พร้อมไฟ Daytime Running Light เลยนะครับ แอล อี ดี ข้อดีของเขาคือประหยัดมาก ทนด้วยนะครับ ที่เป็นไฟหน้า แอล อี ดี ไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ดูนี่เห็นไหมนี่ สว่างออกสีนวลสวยงามนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้สองจุด ครบครันการใช้งานแน่นอนนะครับ ส่วนกระจังหน้าที่เป็นเหมือนมินิ Rocco เนี่ย ข้อดีของเขาคือกระจังหน้าจะไม่เป็นสีเงานะครับ จะเป็นออกด้าน การดูแลรักษาจะง่ายครับนะจะไม่เป็นรอยถ้าทำสีไปนะครับ ก็อาจจะมีรอยได้เพราะว่าสะเก็ดหินจากด้านหน้าเนี่ยอาจจะกระแทกเข้าไปนะครับทำให้เกิดรอย ตัวนี้จะเป็นรอยที่ยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ กระจังหน้านะเป็นแบบนี้ Rocco อ่าต่อไปเราไปดูด้านข้างกันบ้างครับ โป่งล้อ นี่คิ้วล้อมีมาให้หมดครับ เป็น two-tone แถมด้วย แถบที่เป็นสีเทา นะครับ สวยงาม ไฟเลี้ยว พร้อมกระจกมองข้างที่เป็นโครเมียม มีไฟเลี้ยวติดตั้งให้ ให้มาจากโรงงานเลยนะครับ ครบครันจากด้านข้างเลย โลโก้แสดงถึงความเป็น Hilux Revo นะครับ กันสาดแถมให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้จะเป็นมือเปิดที่เป็นโครเมียมจากโรงงานโดยตรงดูความสวยงามครับ ความเงาของเขา บันไดข้างสีดำ เป็นบันไดที่ไม่ได้แบบทำสีนะครับ เป็นเหมือนกับว่าชุบสีมาจากโรงงานเลยนะครับ สีพลาสติกเนี่ยต้องบอกว่าเวลาที่เราเหยียบเนี่ย มันจะเกิดรอยน้อยครับ บอกได้เลยตรงนี้สำหรับบันไดนะ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ให้ยางมานะครับ เป็น ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ นี่ สองหกห้า หกสิบ เป็น ล้ออัลลอย สิบแปด นิ้ว ด้านหน้ากลึงเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ด้านหน้าสุดเนี่ยจะเป็น กลึงเป็น เขาเรียกสีออกโครเมียมอะครับนะ มันจะดูลักษณะสวยงามนะครับ แหนบที่ยาวขึ้นด้วยสัญลักษณ์ที่เป็น Prerunner Suspension Superflex ยาวขึ้นดียังไง คุณมีแฟนนะครับ คุณจะบอกว่า ผู้หญิงต้องใช้นะไอ้เรื่องไอ้เรื่องแหนบเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันขับนิ่มนวลกว่าตัวเดิมนะครับ นิ่มนวล ขับขี่เกาะถนนนะครับ แล้วก็ไม่กระเด้งกระดอนมากนะครับ ผู้หญิงแต่งหน้าในรถเนี่ย คันนี้จะตอบโจทย์มากกว่านะครับ ไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี Light Guiding นี่มาดูครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมสวยงาม เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆก็ได้ พร้อมด้วยนี่ครับ เซ็นเซอร์ถอยสอง สองจุดฝั่งละสองจุดรวมกันเป็นสี่จุดนะครับ มือเปิดด้านหลังที่เป็นโครเมียมพร้อมด้วยกล้อง โอ้โห บอกแล้วซื้อคันนี้ครบเลยไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มนะครับ ไฟ เบรกดวงที่สามมีมาให้นะครับ ดูจากบั้นท้ายเป็นไงคุณจะรับรู้ถึงความสวยงามของบั้นท้ายไฟส่องสว่างทุกอย่างครบหมดนะครับ ด้านข้างมุมมิติกว้างๆของเราต้องบอกว่ามีความอลังการนะครับสำหรับบอดี้รถที่ใหญ่นะครับใหญ่แล้วดียังไงนะครับกับสมเหตุสมผลและดียังไงก็คือรถรุ่นนี้ นะครับจะออกแบบมาให้ออกเพียวนะครับแล้วก็ กว้างขึ้นนะครับแต่ข้อดีของเขาคือเวลาที่วิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับจะประหยัดน้ำมันนะครับรถที่มีลักษณะเพียวมันจะประหยัดน้ำมันมากกว่ารถที่มีขนาดใหญ่ด้วยแรงต้านละต้านทานของลมอะครับนะอันนี้ อ่าเสร็จแล้วเราดูจากด้านนอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าดูจากด้านในบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเชิญด้านในเลย สำหรับด้านในลูกค้าคันนี้ขอ request เป็นแถบ กระจกที่ติดเพิ่มขึ้นมาจากด้านบนนะครับเพื่อกรองแสงมากขึ้นนะครับ หน้าจอให้มานะครับสามารถเล่น Apple CarPlay ต่างๆได้นะครับ ปุ่มเปิดแอร์ปรับต่างๆมีให้ครบครันเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้มี cool box นะครับสำหรับเอาไว้แช่นี่ครับ นี่ เปิดปิดได้ด้วยนะครับเอาไว้แช่ได้ อ่าแล้วก็เกียร์รุ่นนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ มีให้ทั้งหมดหก speed นะครับแล้วก็สามารถเล่นแบบเกียร์ manual ได้นะครับมีบวกลบ มีปุ่ม Eco Mode ขับขี่ในแบบประหยัดกับปุ่ม Power Mode ขับขี่แบบเร้าใจแล้วก็ซิ่งด้วยนะครับผมอ่าเบาะที่ให้มานี่ เป็นเบาะหนังเกรดดีจากโรงงานโดยตรงนะครับซึ่งเป็นเบาะไฟฟ้านะครับทางด้านคนขับ หนึ่งตัวนะครับแต่อันนี้ปรับแบบ manual ก็ไม่ได้ปรับยากอะไรนะครับสำหรับรุ่นนี้ คอนโซลกลางให้มาเป็นหนังนะครับแผงประตูนะครับอ่าเดี๋ยวดูแผงประตูได้เลยแผงประตูให้มาเป็นหนังเหมือนกันพร้อมแถบสีเงินนะครับ ลำโพงให้มาทั้งหมดนะครับสี่จุด สำหรับรุ่นเกรดมิดนะครับพร้อมด้วยข้างหลังที่เป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็ มีที่วางแขนตรงนี้สามารถวางแก้วได้ ภายใน บอกได้เลยนะครับว่าครบครันแล้วนะครับสำหรับรุ่นมิดเกียร์ออโต้ในราคาที่ประหยัดนะครับผ่อนถ้าแปดสิบสี่งวดเนี่ยบอกได้เลยว่าผ่อนดาวยี่สิบห้าผ่อนประมาณ เก้าพัน กว่าบาทไม่ถึงหมื่นด้วยนะครับอ่า สำหรับการรีวิวรถครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าเราพยายามดูรายละเอียด รถให้มากขึ้นนะครับช่วงล่างเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่า เดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับไม่ค่อยได้เปิด เครื่องยนต์เป็น สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับสำหรับรุ่นนี้ มีระบบเบรก เอ บี เอส ให้ อี บี ดี บี เอ นะครับ นะแล้วก็ การรับประกันของเรา รับประกัน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้โดยที่แบตเตอรี่จะรับประกัน หนึ่ง ปีถึง สองหมื่น โลนะครับแล้วก็ตัวยางรถนะครับรับประกัน สอง ปี ห้าหมื่น โลนะครับ ภายในวันนี้รถคันนี้รอการตกแต่ง ให้กับลูกค้าเราได้เคลือบทำความสะอาดนะครับเคลือบแก้วต่างๆให้กับลูกค้ารับรถไปสวยงามแน่นอนครับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าก็เดี๋ยวเราจะมีแคมเปญดีๆนะครับแล้วก็การรีวิวรถที่ต้องบอกว่า เร้าใจกว่านี้แน่นอนครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ